สวัสดีครับ ผม TeTae Teerawat ปุณยประยูรนะครับ วันนี้จะมาสอนท่อน Solo เพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอของวงแท็กซี่ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ G major นะครับ แต่ว่าต้องลดสายลงทุกเส้นอย่างละครึ่งเสียง จะจูน E flat แล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ของ G major เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นท่อน Solo นะครับ
เคยไหมครับผม ซ้อมกีตาร์เท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจในทฤษฎีและสเกลพื้นฐานสักทีนะครับ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะครับ ด้วย ดี วี ดี Basic กีตาร์ทฤษฎี and เทคนิคกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ
ดี วี ดี สอน basic กีตาร์ทฤษฎี and เทคนิคกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้น เรียนรู้อย่างถูกต้องทฤษฎีและปฏิบัติ การอธิบายที่เข้าใจง่ายพร้อมแท็บกีตาร์ประกอบ
แผ่นนี้นะครับสามารถเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวคุณเองครับผม
อ่าเริ่มแรกนะครับเมโลดี้เราจะเล่นเป็นลักษณะของคู่สาย สายสองกับสายสามนะครับแบบนี้ นะครับ นิ้วเราก็จะจับสองเส้นนะครับ ก็คือสายสามช่องที่เจ็ดกับสายสองช่องที่แปด ผมแนะนำว่าให้จับเป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ เพราะว่ามันจะมีการปล่อยสายสองนิ้วชี้เราทาบไปเลยนะครับสองเส้น มีการปล่อยสายสองช่องที่แปดเป็นสายสองช่องที่เจ็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็เล่นตามจังหวะเพลง อย่างนี้นะครับ กดปล่อยกดปล่อย แต่ก็ดีดแค่สายสามกับสายสองเรื่อยๆ จนถึงตอนทิ้งตัวสุดท้ายเราจะดีดแค่สายสองสายเดียวนะครับ ดูผมเล่นนะครับ อ่าตอนสุดท้ายโน้ตก็จะออกแค่สายสองสายเดียว แล้วก็มีสายสามลอยๆอยู่ อ่าต่อไปนะครับ เราจะขึ้นรอบต่อไปโดยการดีดสายสามช่องเจ็ดนำมาก่อนหนึ่งที แล้วก็เล่นเหมือนเดิม รอบที่สองเนี่ยเราจะดีดสายสามช่องเจ็ดนำมาก่อนหนึ่งที แล้วก็เล่นสลับกันสองเส้นเหมือนเดิม สุดแค่ตรงนี้นะครับ คู่สายช่องเจ็ดสายสองกับสาม แล้วก็ สไลด์สายสามช่องเจ็ดไปช่องเก้า แล้วก็ถอยกลับมาดีดที่ช่องเจ็ดสองที อ่าดีดทีเดียวนะครับ แต่ว่าถอยกลับมา แล้วก็ดีดหนึ่งที อ่าทวนนะครับบล็อกตรงนี้ อ่าเสร็จจากบล็อกตรงนี้เราจะเล่นเป็นคู่สายที่สูงขึ้น ก็คือตรงนี้ นะครับ นิ้วก็จะกดที่สายสองช่องสิบห้า กับสายหนึ่งช่องสิบสี่นะครับ แต่ก่อนที่จะมาเล่นตรงนี้ปุ๊บ เราจะดีดสายสองช่องสิบห้านำมาก่อนหนึ่งที อ่ะ แล้วเราจะใช้นิ้วกลางนะครับ กดที่สายหนึ่งช่องสิบห้าด้วย พร้อมกับปล่อย ไปที่สายหนึ่งช่องสิบสี่ที่นิ้วชี้กดไว้อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยสายหนึ่งช่องสิบเจ็ดนะครับ ก็ตามเมโลดี้เพลงนะครับ จะมีสายหนึ่งช่องสิบห้า สิบสี่ แล้วก็สิบเจ็ดนะครับ เล่นแบบนี้ อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นลูกของ Arpeggio นะครับ เริ่มที่สายหนึ่งช่องสิบเจ็ดนะครับ ดีดหนึ่งทีแล้วก็ full off ไปที่ช่องสิบสี่ อ่า แล้วก็มาสายสองช่องสิบห้า สายสามช่องสิบสี่ ถอยมาที่สายสามช่อง สิบเอ็ดนะครับ พร้อมกับ hammer on ไปช่องสิบสอง แล้วก็ full off มาช่องสิบเอ็ด แล้วก็ลงที่สายสี่ช่องสิบสอง สายห้าช่องสิบสอง ลองเล่นดูนะครับ ทั้งหมดต่อเนื่องกัน ต่อไปจะเป็นลูกจบนะครับ จะเป็นลักษณะของ Sequence Scale แต่ตรงนี้ค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าเล่นพร้อมกับเพลง เริ่มที่สายหนึ่งช่องสิบสี่นะครับ สายหนึ่งช่องสิบห้า สายสองช่องสิบเจ็ด สายหนึ่งช่องสิบสี่ สายสองช่องสิบห้า สายสองช่องสิบเจ็ด ลงที่สายสามช่องสิบสี่ สายสามช่องสิบสอง ดีดสายสามช่องสิบสี่พร้อมกับสไลด์สายไปแบบเร็วนะครับ ไปกลับไปที่ช่องสิบห้า สายสามช่องสิบสองครับ ลงที่สายสี่ช่องสิบสี่ ทวนท่อน sequence นะครับ แต่เล่นจริงๆก็ต้องค่อนข้างจะเร็วนะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองเล่นท่อนโซโล่ทั้งหมดนะครับ ช้าๆลองทวนดูนะครับ ก็จบท่อน Solo เพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอของวงแท็กซี่ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์เรื่องเพลงเรื่องใดๆก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยขอบคุณมากครับ